โอ้ครับถึงต้องวิ่งนะครับ
ไปว่าจะเอาไปส่ง
ลุงกับถึงกับต้องวิ่งนะครับผม ลุงพลถึงกับวิ่ง
แมนดอกเขาไปหาไอ้เปรี้ยวหาละ
โอ้เป็นตากันน้ำได้นี่ล่ะ
โอ้เดี๋ยวลบลมก่อนเด้อ
โอ้หลบล้มหลบล้มหลบล้ม
ที่ใส่นางไห้ได้แท้บาทนี่ มาเบิ้งมาเบิ้ง
โอ้ยมันเปียกฝนเลย
โอ้กระต่ายกัน
เปียกฝนเลย
อย่าถ่ายที่ล่ะ โอ้
ยก็ย่าดอกผู้แรงก็ยังแบบ
เอากระลงก้อนเว้ย
โอ้ยเปียกจริงๆนะทีนี้
โอ้มาแรงมาก ตอนนี้โอ้โห
ก็มาดิ
มาทำไมมาเขาสลาทำไม
ตอนนี้คือเข้าในกระท่อมกันแล้วนะครับ
ครับ
ร่มก็เล็กนะครับร่มก็เล็กไม่รู้จะเข้าได้กี่คนนะ
ที่มันบ่กินหน่อย
โอ้ถึงกับหน้าแดง
ลุงพลถึงกับวิ่งนะครับ
ในร่ม
เสยผมอีก
พอแดดออกก็อยากอยู่ข้างเธอ
นี่
พอหน้าหนาวก็อยู่ใต้อยากอยู่ใต้ผ้าห่มเดียวกันกับเธอ
โอ้ยเมื่อกี้ไม่น่าล่ะ
พี่สามนใช่ไหมครับ
ไม่
ไม่ครับก็คือช่างพง
การหันมาดูแม่ฟังแม่เมื่อกี้อ่ะเขาน่ะแบกถังแก๊สเข้าไปในออฟฟิศบอกผมเอาถังแก๊สมาส่งครับ
ก็ถังที่เอาออกไปจากบ้านลุงผมเอาออกไปผมก็เลยบอกว่าเอาถังแก๊สมาส่ง
มันไม่ใช่ที่ส่งนะตรงนั้นน่ะ งู
งูเหรอ ไหน งู อ๋อ ผมก็นึกว่างูอยู่ตรงไหน
หนู มันที่ส่งแก๊สไหม
ก็ต้องแจ้งแอดมิน
ตอนไปเอาคือบ่บอก
ลุงป้า
ตอนไปเอาไม่เห็นบอก
แอดมินเขาติดงาน
ตอนไปเอาทำไมไม่บอก
อยู่
ตอนไปเอาทำไมไม่บอก
ก็แอดมินก็คุยกับ FC ลุงก็อยู่ตรงนี้
ตอนไปเอาไหม
ไปได้อยู่ไปได้อยู่
โอ้ยังไปได้
ไปให้สุดเอา
ก็กัปตันสอนเอามาจากกัปตัน
ไปให้สุดไปให้สุดเอาไปอีก
ช่างพง
มันจะสุดได้ยังไงมันยังไม่อิ่ม
คลิปนี้แชร์ถึงพี่สามนนะครับ
เรียกออกมาเลยดีกว่าไหม เอาพี่ชาย
โอ้ยไปเห็นงานตกขับมันบ่แล้วเด้ครับ
ฝนตกแบบนี้จะเอาตู้เย็นไปได้ยังไง
ตู้เย็นเอาไปได้ครับตู้เย็นโดนฝนได้ เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นระบบที่ไม่มีจุดไหนที่มันไม่โดนน้ำเอ้ยทุกอย่างมันโดนน้ำได้ ตู้เย็นนะครับ
รุ่นกันน้ำครับของพี่
ใช่
นอนไปได้เลย
คอมเพรสเซอร์
โอ้นอนไม่ได้ครับ นอนไม่ได้น้ำยาแอร์มันไหลย้อนครับ เครื่องผมจะน็อก
ไม่ให้มันออกหมดแล้วเราค่อยไปเติมใหม่
เติมน้ำยาแอร์ใหม่
คืองั้นไม่ซื้อเครื่องใหม่ไม่ดีกว่าเหรอครับ
ลุงพันมาแล้วลุงพันมาแล้ว
ฮะ
ไม่ใช่
สีแดงๆมาก
เอาไปห่อนี่ต้องเอาไปโยนลงสาแซ่สาไปจะคืน
นั่นบ่
แซ่สา
ร้อนหมดเลยใบยาง เห็นแวบ
เครื่องซักผ้าดิ
เอาลงด้วยกัน
ต้องซักขี้ตมซะก่อน
น่าจะได้อยู่อีกวันหนึงแล้ว
ถาม
ปานละบ่มีรถกระบะ
โจมลงหนองน้ำเลยนะครับเด้อ
เอาไป
ลงเลย
ครบ8แล้วครบ8แล้วครบ8แล้ว
เดี๋ยว
เครื่องปั่นไฟอยู่น้ำน่ะก็โยนลงแช่ไปก่อน อุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่แช่น้ำ
อันนี้คือบ่าวนูเด้อครับเด้อถ้าเป็นยังไปบ่เกี่ยวกับผมเด้อครับ
ผมนี่ละ
เครื่องปั่นไฟ
แต่ว่าเจ้าต้องเป็นคนเฮ็ดได้
โอ้เฮ็ดบ่เป๋ตัวเฮ็ดให้เฮาเบิ่งก่อน
เขาหลักน็อต
เฮาบ่เคยเฮ็ด
เถียงกันนะ
ฝนจุงเลย
สามลมก็ยังลุมอยู่
สามหนุ่ม
ชิดปากแปรก็ไปเอาร่มเนาะ
ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วเหลือไม่เยอะถ้าใช้แก๊สนะมันจะเร็ว
เอานี่เดี๋ยวสิว่าข่อยทั้งเห็ดทั้งห่อ
โอ้โหเอาสกูกันอีหลีตัวนี้ตั้งหลายโตแม่
ปานนั่นนะ
เอาคืนมาแล้ว
ก็ดี
เอาคืนมาแล้ว
นี่นู้มันรักสกูนะคะ
ยังไม่มาเอาสกูคิดได้ยังไง
อันนี้นะ
คุณคิดอยากจะปีนเกลียวนี่เนาะเพิ่นว่ามีเกี่ยวมันอยากจะปีนเกลียว
โอ้ย
กับตันเข้าร่มนะชิดนะเมื่อกี้เห็นวิ่งเข้าร่ม
เก็บมาแล้ว
ร่มนั้นไม่อยากเข้าเหรอ
เอา
มันเล็กเกิน
ปาดลมคือหวานแหววว่าคือหน้าตาแถวนี้
ไปเดี๋ยวเราไปของนู้นกันหน่อย
เอาไปซักฝั่งโน้นไปหนุ่มๆไป
เราตามถอดทุกถอดครับ